ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาสอนอัดเสียงนะครับผมให้มันชัดแจ๋วทั้งเสียงเกมและเสียงพูดยังไงนะครับผมก็ในโทรศัพท์เครื่องเดียวนะ ผมผมเป็นรุ่น Redmi เก้านะไม่รู้ว่าของคนอื่นจะทำได้หรือเปล่านะแต่ของผมคือทำได้มีสองแอปนี้ครับ แอปบันทึกเสียงกับแอป อัดหน้าจอนะครับผมก็อันนี้ มันติดมาจากเครื่องเลยนะครับผมผมไม่ได้ไปโหลดอะไรก็ใช้สองแอปนี้เลยนะ ส่วนวิธีอัดก็เราก็ นะครับ กดอัดเสียงนะ อัดเสียงไว้ปุ๊บทีนี้เราก็อัดวิดีโอแบบ แบบแบบแบบ แบบได้ยินแต่เสียงเกมอะครับอ่า ก็มันก็ทำอย่างนี้นะครับผมแล้วมันก็จะเสียงเกมชัดแจ๋วอ่ะเดี๋ยวงั้นเราไปดูในเกมกันเลยครับ อ่าเห็นไหมเรามาอยู่ในเกมนะครับเดี๋ยว อ่าได้ยินเสียงเกมไหมครับ นี่เสียงเกมก็ชัดแจ๋วเลยนะครับผมแล้วก็เอา ไฟล์เสียงกับ ไฟล์วิดีโอที่ไม่ได้อัดเสียงพูดของเรานะครับผมไปในตัดต่อนะครับผมตัดต่อให้มันเข้ากันอย่างเงี้ยอย่างเสียงที่ออกมาจากบันทึกเสียงก็เอาไปตัดต่อกับเสียงวิดีโอที่เรา ทำอย่างนี้นะครับผมมาเสียงก็จะชัดแจ๋ว นี่ครับเสียงก็มีคุณภาพ เราเข้าเกมแป๊บหนึ่ง นี่แอปบันทึกเสียงก็อยู่ด้านบนเห็นไหมครับห้าสิบสองวิห้าสิบสามวิอันนี้สี่สิบนะครับผม ก็ อัดไว้ก่อนนะแล้วค่อยไปตัดต่อที่หลังในแอป โปรแกรมตัดต่ออะไรก็ได้ที่ ตัวเองถนัดนะครับผม โอ้ยทำไมไม่ชอบมุดดินวะ ชอบมุดดินน่ะ ลุกขึ้นสิ อ่านี่ กระตุกกระตุกอ่ะลื่นละ หยิบปืนครับ เสียงเกมก็จะออกมาแบบมีคุณภาพ อ่าแบบนี้แหละครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะตอบให้นะว่า ยังไงยังไงบ้างครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ